สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูดอยอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องก็ปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องครูดอยอยู่ที่ เดี๋ยวจักพี่น้องสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะพี่น้องนี่ อยู่ทางหลังของครูดอยนี่เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง นี่ ดอยแม่สลองเนาะพี่น้อง นี่ โอ้พี่น้องงามลายงามลายนี่ ทางนี้น่าจะเป็นรีสอร์ทพี่น้องเนาะนี่ เป็นบ่อนพักนี่มาทางนี้นี่ แล้วก็มาทางนี้พี่น้องนี่ ทางนี้จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะบนเขาเล่นนี่โอ้บักคัก นี่ทางเทิงกัน บนหัน ครูดอยบ่แน่ใจเนาะว่าแม่นเขาปลูกแม่นหยังบนหันถ้าผู้ใดฮู้แล้วแม่นคอมเมนต์บอกครูดอยได้เนาะบนโตป้ายใหญ่ๆหั่นน่ะ นี่ บนป้ายใหญ่ๆหั่นเป็น ดอยแม่สลองอะเนาะแม่นเขาจะปลูกมันหยังเขาเฮ็ดหยังเนาะก็แปลนๆไว้หั่นน่ะ เนาะนี่โอ้ในทางรูปนี่ก็จะเป็นแบบรีสอร์ทเป็นแบบบ่อนพักพี่น้องเนาะ บ่อนแขกเข้ามาพักนี่ โอ้ โถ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  งามลายงามลายเนาะนี่ บ้านพักแบบเป็นเฮือนหลังน้อยๆเนาะเนาะนี่ ก็มาทางนี้ โอ้นี่ ทางนี้จะเป็นแบบ ดอกไม้เนาะ คือเป็นลวดลายที่ว่าเขาเขียนตัวหนังสือพี่น้องเนาะ นี่แต่ว่าอยู่เบื้องนี้นี่บ่เห็นดีเนาะ นี่จะเป็นลวดลายแม่นหยังฮู้แหละ ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกครูดอยได้เนาะพี่น้อง โอ้ งาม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 เนาะ ดอยแม่สลอง มาฮอดมาถึงแล้วเด้อดอยแม่สลองเนาะ <laughs> งามหลายเนาะพี่น้อง อ๋อโถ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 นี่ ดอกไม้ก็เฮ็ด โอ้นี่ตัวนี้ก็เขียนว่าแม่น ดอยแม่สลองเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตัวตัวนี้นี่นะแต่ว่าถ้าอยู่ฝั่งนั้นอ่านน่าจะได้แต่อยู่ฝั่งนี้มันจะ มันจะอยู่ทางเทิงเนาะอันนี้คือว่าดอยแม่สลองเนาะ แต่ว่าตัวนี้ครูดอยบ่ฮู้เนาะว่าเขียนว่าแม่นหยังนี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ครูดอยบ่ฮู้เนาะ กับตัวนี้ กับตัวนั้นเนาะครูดอยบ่ฮู้ โอ้คัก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 พี่น้องนี่ทางเทิงนี่ก็มีหนังสือดอยแม่สลองตืมและทางเทิงนี่จะเป็นทางพี่น้องนี่ เป็นถนนข้ามผ่านเนาะนี่ โอ้งามหลายงามหลาย นี่ ตัวนี้เป็นจุดที่หนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วคอยติดตามรับชมกันเนาะว่ามื้อนี้ว่าเราจะไปฮอดไซบ่อนใดเนาะถ้าหากว่าบ่อนใดมีบ่อนงามๆแบบนี้ครูดอยก็จะได้ ถ่ายแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็ตอนนี้เนาะพี่น้องครูดอยอยู่ที่ สวนไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องนี่ โอ้ สภาพแบบว่าสิ่งแวดล้อมงามสุดพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ทางนี้ก็จะเป็นตูบเป็นตูบเป็นตูบที่ว่าเขาเฮ็ดให้ มานั่งเล่นมากินข้าวอะไรทำไมเนาะ นี่ ทางเทิงนี่จะเป็นสวนไร่ชานี่อันนี้กลางคืนน่าจะเป็นแบบ หุงมามีบมามีบเนาะนี่ ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอยแม่สลองเนาะนี่โอ้ตัวนี้เป็นบอลถ่ายรูป งามขนาดพี่น้อง เนาะ แล้วทางนี้ จะเป็นจุดชมวิวนะพี่น้อง โอ้ วิว งามอีหลีงามขนาดพี่น้องเนาะ ว้าว ฝนฝนฝน ตั้งแต่พูดนี่นี่นี่ให้พี่น้องเบิ่งเส้นทางนี่แบบมันเป็นทางแบบลงดอยนี่ดอยสุดความชันพี่น้องนี่ นี่นี่เห็นบ่รถมอเตอร์ไซค์นี่ โอ้ พุ่น พูนลงหอดลมพุ่น อ๋อโถ วิวงามขนาดพี่น้องเนาะ โอ้เมื่อกี้แม่นเฮามาอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง นี่ โอ้เนาะ บ่อนอันมี แบบเป็นรีสอร์ทแดงๆอยู่เทิงหั่นนะพี่น้อง เนาะ นี่เบื้องนี้โอ้นี่เบื้องนี้โลนพี่น้องผู้จักเขาเฮ็ดมันยังบ่บ่ฮู้เนาะนี่ ฝากนั่นก็มีหมู่บ้านน้อยๆอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ นี่โอ้ งามขนาดพี่น้อง นี่ เนาะ นี่เนาะคือบ่อนนี้จะเป็นบ่อนที่ว่า เวลาตอนแลงพี่น้อง เวลาตอนแลง เขามานั่งเล่นนั่งกิน ลมชมวิวอยู่นี่เนาะ โอ้ คักอีหลีคักอีหลี นี่เบื้องนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ โอ้ งาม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 พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามรับชมกัน บอนต่อไปเนาะพี่น้องจะเป็นอยู่ไส ก็โอเคเนาะทุกคนคือ ปัจจุบันนี้เนาะคือเราก็ได้กลับมาฮอดพักแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้น่ะแม่นเราจะ เปลี่ยนบ่อนนอนเนาะพี่น้องคือมาเปลี่ยนห้องพักพี่น้อง นี่ เนาะ นี่ค่อนข้างหรูหราเติบพี่น้องหอพักเนาะเดี๋ยวครูดอยจะรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่มีอยู่นี่ มีห้องแอร์นี่เป็นห้องแอร์ ตัวนี้ หัวเฮ็ดจะได้บ่ดำ บ่ดำ
ครับผม
อันนี้มันยังอันนี้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน โคมไฟเหรอ ใช่ไหม
น่าจะใช่น่าจะใช่ เปิดอยู่ไสวะ
อยู่บนเตียงนู้นเนี่ย
น่าจะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ อุ้ย <laughs> อ๋อ
อืม ตื่นหมดเลย
เกิดสุดไปหน่อยนี่
ตื่นหมดเลย
<laughs> นี่เนาะโอ้ที่สำคัญพี่น้องนี่ จะมี ไวไฟ ให้นำเนาะนี่มี ไวไฟ มีโทรศัพท์นี่ มีตู้ใส่เครื่องพี่น้องเนาะ นี่โอ้ทางนี้นี่ มีทีวี เนาะมีทีวีมีโต๊ะบนนั่งกินข้าว แล้วก็ตัวนี้มี <coughs> กระจกพี่น้อง โอ้บนนี้ยังมีบอลโอ้ อันนี้ตู้เย็นบ่บ้าดำ
ใช่
โอ้นี่ <laughs> ตั้งแต่มา โอ้ มีตู้เย็น โอ้ในตู้เย็นก็ยังมีน้ำอีกเนาะสองกล่องแม่นบ่บ้าดำ
แม่นแม่นแม่น
โอ้คักคักคักอีหลีพี่น้อง อันนี้ดู อ๋ออันนี้คือจะแม่นไฟ โอ้ตัวนี้มันอยู่ในห้องน้ำพี่น้อง <coughs> นี่ในห้องน้ำก็จะประมาณนี้เนาะ โอ้สะอาดสะอาดดีเนาะ นี่เตียงก็จะเป็นเตียงคู่เนาะ โอ้คักอีหลีคักอีหลีเนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง สำหรับทริปเที่ยวมื้อนี้ก็โอ้ รู้สึกตื่นเต้นหลายเนาะ คือเราไปมื้อนี้นี่แม่นอยู่ หลายบ่อนคือที่ทำอิฐละแม่นอยู่ บ้านแม่นหยังล่ะ
บ้าน ไม่เอา เป็นลายบอลหมดจื้อบ่ได้
<laughs> จื่อบ่ได้เนาะแล้วบ่อนที่สองละแม่นดอยแม่สลองเนาะ
อย่าไม่เคยลอง
แล้วก็บ่อนที่สามละแม่น ไร่ชา หนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องโอ้ความงามพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเห็นแถวเนาะอยู่ดอยแม่สลองนี่คือวิวงามที่สุดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ แบบว่าเขาปลูกต้นไม้เป็นลวดลาย แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็เราก็ไปอยู่ที่ ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับการเที่ยวมื้อนี้เนาะก็ หลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าได้เห็นบ่ใดบ่ได้เห็น ก็ได้เห็น
เอ
<laughs> บ่ได้บ่ได้ส้มก็ได้ส้มเนาะพี่น้องโอ้ถือว่าตื่นตาตื่นใจหลายที่ว่าไปเห็นหลายบ่อนเนาะที่ว่าอยู่เมืองเชียงอยู่จังหวัดเชียงรายนี่แหละแม่น
๊ ไม่ นี่นะ
เฮาได้ไป
ไหน
หลายบ่อนเติบเนาะก็
เอานี่ออกอ่ะ
ย้อนมี คนที่ว่าพาเฮาไปแหละพี่น้องเนาะ
นี่เลย คล้ายๆกับเสียงน้ำตาล
ก็ ถ้าบ่มีคนถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญ
ใส่น้ำตาล เอาบ่เอาบ่
พาเฮาไปเฮาก็คือสิบ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นนั่นแหละเนาะงามอีหลีงามอีหลีถ้าไปช่วงเช้าๆช่วงยามหนาวนี่ครูดอยคิดว่าแฮงจะงามกว่าเก่าพี่น้องเนาะก็ต้อง ขอขอบอกขอบใจเนาะนำผู้ใหญ่ใจบุญเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่นำพาเฮาไปมื้อนี้เนาะ
ไม่คือฉันเด้อ
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยทางสุขภาพแล้วก็ร่ำรวยทางเงินคำนอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนแบนมือก็ได้เงินล้านเนาะสาธุ
ลายบ่
ก็
ลายแบบว่าลาย
สำหรับคลิปนี้ครูดอยก็จะได้
อ๋อจะเนี่ย
อืม
โจะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
น่าเหมือนที่มันเสียน้ำตาล
แล้วก็ครูดอยจะได้
แล้วเขาชอบแบบมันละลายเลยน่ะ
คือ ไปเยี่ยมน้องเงินก่อนเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
อืม
สบายดี